สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามารับชมข่าวสารของนักเตะไทย กระหึ่มยุโรปสี่ลีกชั้นนำของยุโรปเดินหน้าคว้าตัวนิโคลัส มิเคลสัน ฟูลแบ็กทีมชาติไทยไปร่วมทัพ นิโคลัส มิเคลสัน ฟูลแบ็กลูกครึ่งไทยนอร์เวย์กำลังเนื้อหอมสุดๆในเวลานี้ ล่าสุดมีรายงานว่าสี่ลีกชั้นนำของยุโรปเร่งเดินหน้าคว้าตัวแบ็กตัวเก่งทีมชาติไทยรายนี้ไปร่วมทีม ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนการเจรจา และจะมีการเร่งปิดดีลในตลาดรอบนี้ทันที ซึ่งสี่ลีกชั้นนำของยุโรปที่สนใจแบ็กทีมชาติไทยรายนี้ไปร่วมทัพคือลีกนอร์เวย์ สวีเดน อิตาลี และเนเธอร์แลนด์ สำหรับนิโคลัส มิเคลสัน ฟูลแบ็กวัย ยี่สิบสาม ปี ย้ายจากทีมสตอมกอสเซตทีมในลีกสูงสุดของนอร์เวย์ ไปร่วมทีมโอบีโอเดนเซ่ทีมในลีกสูงสุดของเดนมาร์ก ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด เจ้าตัวเป็นกำลังหลักสำคัญให้กับทางโอบีโอเดนเซ่ตลอด สอง ซีซั่นที่ผ่านมา ซึ่งทางโอบีโอเดนเซ่ตั้งค่าฉีกสัญญาของนิโคลัส มิเคลสันไว้ที่หลักล้านยูโรเลยทีเดียว สำหรับนิโคลัส มิเคลสันเคยติดทีมชาตินอร์เวย์ชุด ยู ยี่สิบเอ็ด รุ่นเดียวกับเอลิง บราวน์ ฮาแลนด์ของแมนซิตี้ และมาร์ติน โอเดนการ์ดของอาร์เซนอล แต่นิโก้ตัดสินใจเลือกที่จะเล่นให้กับทีมชาติไทย